ยินดีต้อนรับสู่ช่อง iproDIY คลิปนี้พบกับรีวิวหูฟัง Bluetooth True Wireless ยี่ห้อ AUKEY Model EP M สอง ซึ่งไฮไลท์ของหูฟังรุ่นนี้คือดีไซน์อันโดดเด่นด้วยตัวเคสที่โปร่งใส และมีขนาดที่เล็กกระทัดรัด และมีน้ำหนักเบาเพียง สามจุดห้า กรัม Driver ขนาด สิบสาม มิลลิเมตร ให้เสียงที่คมชัด และเสียงเบสที่มีพลัง มี อี คิว ปรับเสียงได้ สาม โหมด ไมค์สนทนาให้เสียงที่ชัดใส อายุการใช้งานแบตเตอรี่ยาวนานถึง ยี่สิบ ชั่วโมง กันน้ำกันฝุ่นระดับ IPX สี่ ภายในกล่องมีอุปกรณ์มาให้ดังนี้ครับ ชุดหูฟังพร้อมเคสชาร์จ คู่มือการใช้งานโดยละเอียด สาย ยู เอส บี เอ to ยู เอส บี ซี ในการใช้งานครั้งแรก เอาหูฟังทั้งสองข้างออกจากเคสก่อนครับ ลอกแผ่นพลาสติกสีฟ้าออก ใส่หูฟังทั้งสองข้างกลับเข้าไปในเคส แนะนำให้ทำการชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มก่อนการใช้งาน พอร์ตชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี ซี ครับ ขณะชาร์จไฟบอกสถานะเป็นสีส้ม และเมื่อชาร์จเต็มไฟบอกสถานะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ สอง ชั่วโมง ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งสามารถชาร์จหูฟังได้ สี่ รอบ ตัวหูฟังใช้เวลาในการชาร์จ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง ใช้งานได้นาน สี่ ชั่วโมง มีไฟสีฟ้าบอกสถานะการชาร์จที่ก้านหูฟัง เมื่อชาร์จเต็มไฟบอกสถานะก็จะดับลง การเชื่อมต่อหูฟังกับมือถือ เอาหูฟังออกจากเคส หูฟังจะเข้าสู่โหมด Pairing โดยอัตโนมัติ สังเกตไฟสีฟ้าที่หูฟังกระพริบ ไปที่เมนูบลูทูธในมือถือ ค้นหาและเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่มีชื่อว่า AUKEY Move Air ในการใช้งานสามารถเลือกใช้หูฟังข้างซ้ายหรือข้างขวาเพียงข้างเดียวได้อย่างอิสระ สามารถใช้ฟังเพลงและคุยโทรศัพท์ได้ในเวลาเดียวกัน มี อี คิว ปรับแต่งเสียงให้เลือก สาม โหมด ได้แก่ Music Mode ปรับเสียงให้มีความสมดุล เหมาะสำหรับการฟังเพลง Bass Boost เพิ่มความหนักแน่นของเสียงเบส Vocal Mode เพิ่มความคมชัดของเสียงในการสนทนา ควบคุมการทำงานด้วยระบบสัมผัสโดยแตะที่แป้นคำสั่งที่ก้านหูฟัง กรณีใช้ในการฟังเพลง แตะ สาม ครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมด อี คิว แตะ สอง ครั้งเพื่อเล่นเพลงหรือหยุดเพลง แตะค้าง สอง วินาทีที่หูฟังข้างซ้ายเพื่อเลื่อนเพลงย้อนหลัง แตะค้าง สอง วินาทีที่หูฟังข้างขวาเพื่อเลื่อนเพลงถัดไป กรณีใช้เพื่อการโทรสามารถควบคุมได้จากหูฟังทั้งสองข้าง แตะ สอง ครั้งเพื่อรับสายหรือพักสาย แตะค้าง สอง วินาทีเพื่อวางสาย และสุดท้ายแตะ สี่ ครั้งเพื่อเรียกใช้งานคำสั่งเสียง เช่น Siri หรือ Google Assistant เดี๋ยวผมจะลองแตะหูฟัง สี่ ครั้งนะครับ เพื่อเรียกใช้งาน Siri แล้วก็จะสั่งงานให้ Siri ปิดไฟในห้องนอนครับ มาแล้วครับ ปิดไฟห้องนอน กันน้ำกันฝุ่นระดับ IPX4 ป้องกันละอองน้ำจากเหงื่อหรือจากฝน หลังจากที่ได้ทดลองใช้ผมสรุปให้ฟังดังนี้ครับ ในการสวมใส่ให้ความรู้สึกสบาย ใส่นานๆก็ไม่รู้สึกปวดหูนะครับ แล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดด้วย ด้านคุณภาพเสียงอยู่ในระดับกลางๆครับ ถ้าเน้นฟังเพลงแบบสบายๆ แนะนำให้ปรับ อี คิว ไปที่ Music Mode จะได้เสียงที่สมดุลที่สุดครับ ส่วนเสียงเบสถือว่าพอใช้ได้ครับ แต่อาจไม่ลึกมากนัก ในส่วนของไมโครโฟน ในกรณีใช้ในการสนทนาให้เสียงที่ดังฟังชัดครับ ส่วนอายุการใช้งานแบตเตอรี่ ถือว่าทำได้ตามที่สเปคแจ้งไว้ เปิดเพลงนอนใส่หูฟังก็ได้หลายชั่วโมงอยู่นะครับ ภาพรวมผมถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจครับ นับว่าเป็นหูฟังอีกรุ่นหนึ่งครับที่เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไป ซึ่งถ้าเทียบกับราคาค่าตัวก็ถือว่าเหมาะสมดีครับ AUKEY EP-M สอง ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถสั่งซื้อหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ AUKEY Official Store ทุกช่องทางออนไลน์ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปี ก่อนซื้ออย่าลืมเก็บคูปองเก็บโค้ดส่วนลดคุณอาจได้ราคาดีกว่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่อง iproDIY ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ